กราบสบายดี กราบสวัสดี FC ทุกๆท่าน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง มาในคลิปนี้ก็คือเจบ่าวลาวจะมาตอบตามคอมเมนต์ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เติบอยู่ แนะนำให้เจบ่าวลาวไปรีแอคชั่นต้นกำเนิดของอุ๋งอิ๋ง ตอนอุ๋งอิ๋งสมัยยังเป็นเด็กน้อย ตอนอุ๋งอิ๋งไปประกวดฮ้องเพลงครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เรื่องราวอุ๋งอิ๋งจนกระทั่งอุ๋งอิ๋งไปฮอดได้ออกทีวี ว่าจะมีความรู้สึกคือแนวใด ที่ผ่านมาเจบ่าวลาวก็ฮู้อยู่ว่าเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเป็นแนวใด แต่บ่ได้เบิ่งคลิปเหล่านี้ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาแนะนำและเข้ามาคอมเมนต์ ถึงว่าจะเป็นคอมเมนต์เพียงแต่สองสามคอมเมนต์ แต่ว่าเจบ่าวลาวก็เอาใจใส่และก็จะเฮ็ดตาม มา เฮาไปรีแอคชั่นพร้อมๆกันเลย ไปเบิ่งว่าตอนอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงขึ้นประกวดตอนยังน้อยๆเป็นจั่งใด ไปเบิ่งเลย
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงโลกของผึ้ง ศิลปินพุ่มพวง ดวงจันทร์ เชิญรับชมรับฟังได้
วันนี้หนูจะมาร้องเพลงโลกของผึ้ง มาละ ไปฟังเบิ่ง เป็นตาฮัก เป็นตาซังแท้ๆเนาะ อายุตอนนี้น่าจะราวๆประมาณจักปี ประมาณ 5-6 ปีบ่ฮือ หรือว่าประมาณ 10 ปี เบิ่ง ประมาณ 8 ถึง 10 ปีแหละ ตอนนี้ 8 ถึง 10 ปี คือว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนที่ค่อนข้างว่าเสียง แก้วเสียงนี่โปร่งใสเนาะ คือเขาเอิ้นว่าแก้วเสียงทะลุแล้วหั่นน่ะ เนาะ ตอนทำอิดนี่เจบ่าวลาวเอามาก็คือตอนยังเป็นเด็กน้อยอายุประมาณ 8 ถึง 10 ปี ก็ได้แข่งขันไปแล้ว เป็นเวทีต่ำๆ น่าจะอยู่ในบริเวณในโรงเรียนนั่นแหละเนาะ เป็นจั่งใด ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นตาฮักตาซัง เสียงก็ถือว่าบ่ดี แล้วก็บ่ขี้ร้ายเนาะ แต่ว่ามีอีกคลิปหนึ่งหลังจากนั้น อุ๋งอิ๋งก็มีความพัฒนา แล้วก็อายุก็สูงขึ้นหลาย เบิ่งอายุนี่น่าจะประมาณ 12 หา 13 ปี เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปต่อไปเลยเนาะ
หนูชื่อ
แล้วเฮาก็ค่อยมาสรุปพร้อมกันเด้อ
รัตนาพร หอมหว นักเรียนชั้นประถมศึกษา
นี่ฟังมีหยังแตกต่างบ่ หนึ่งมาเสียงอุ๋งอิ๋งจะเสียงใหญ่ขึ้น เสียงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ
ที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2
แล้วเวทีก็เป็นเวทีใหญ่ เวทีสูงกว่า
สาวเพชรบุรี ศิลปิน
คือว่าพัฒนาไปตามขั้นตามลำดับเนาะ
คุณครูผู้ฝึกสอน นางนภาพร อุ่นชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน
รูปร่างสรีระก็ใหญ่ขึ้นมา เริ่มขึ้นเป็นสาวแล้วเนาะ
เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเบิ่งจะเป็นบทเพลงใด คืออุ๋งอิ๋งฮ้องนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเศร้าๆ แล้วได้บรรยากาศ ผู้ฟังแล้วนะ ผู้ใดได้ฟังแล้ว คล้อยตามน้ำตาจะไหลไปนำ ฟังเสียงเสพก็น้ำตาสิไหลแล้ว
หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจ
เสียงสูงก็ได้ สุดยอดหลาย อายุส่ำนี้
เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี
ขนลุกว่ะ หลับตาแล้วฟังนี่ขนลุก
พบกันปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้
ถ้าหากว่าเครื่องเสียงดีนี่ สุดยอด เสียงอุ๋งอิ๋งนี่ฮ้องเพลงลักษณะแบบนี้นะ
ไม่มาหาเลยนี่ เกือบจะปีที่
ขนลุก ขนลุก
เช้าเย็น
ตบมือเลยติล่ะบัดนี้ โอ้ย ขนลุกขนพองข้อยเอ้ย อีพ่ออีแม่ คืออุ๋งอิ๋งมีดีมาตั้งแต่ตอนยังน้อยๆ เนาะ สุดยอด ฟังเพลงนี้ละขนลุกว่ะ แต่ยังบ่จบเท่านั้น เอารวดเดียวให้มันจบเลย หลังจากที่อุ๋งอิ๋งแข่งมาแนวนี้แล้ว อุ๋งอิ๋งถูกเชิญไปออกทีวี เพราะว่าได้คว้ารางวัล คว้าไซได้โล่รางวัล ไปเบิ่งเลย จากคำเว้าตัวนี้ จับคำเว้าแรกเด้อ จากคำเว้าตัวนี้ มันจะเฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งมีและประสบผลสำเร็จในทุกมื้อนี้ คำเว้าอีหยัง ไปเบิ่งเลย
อยากมีวงเป็นของตัวเอง
มีวง วงที่ว่าคือวงลักษณะไหนครับ
วงแบบเหมือน
ทำวงดนตรีเลยนะฮะ
ค่ะ
มีวงดนตรีตัวเองเป็นนักร้องนำเป็นหัวหน้าวง มีเครื่องดนตรีวงใหญ่เลยนะฮะคุณครู
ค่ะค่ะ
คุณครูเคยน้องเคยคุย
เคยคุยค่ะ ตอนช่วงแรก ๆ ตอนที่เข้ามาถามเขาว่าเขาอยากเป็นอะไร เขาบอกว่าอยากเป็นคุณครูสอนดนตรี ทีนี้พอเริ่มพาเข้าไปประกวดไปได้ประสบการณ์ เขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาอยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้อง
ค่ะ
นะฮะก็อนาคตก็ยังอีกยาวไกลตอนนี้ก็อายุยังน้อยก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปอีกนะฮะก็ทุกฝ่ายนะก็ให้กำลังใจ
ค่ะ
นะครับ แล้วสิ่งที่น้องเขาจะก้าวต่อไปคุณครูทางโรงเรียนได้สนับสนุนอะไรยังไงต่อ
ตอนนี้ก็ส่งเสริมเขานะคะ ก็เวลามีกิจกรรมอะไรก็จะพาเขาเข้าไปแสดงความสามารถนะคะ
อืม
ก็เรื่อยๆ แล้วก็เขาจะชอบร้องเพลง แล้วเขาบอกว่าเวลาเขาร้องเพลงเขามีความสุข ก็จะให้เวลาตอนนี้กับเขาค่ะ
ครับ
เอามาสั้นๆ เอามาคร่าวๆให้เบิ่ง อยากให้ฮู้ว่าเด็กหญิงคนนี้น่ะเป็นหยังจึงประสบผลสำเร็จมาฮอดทุกมื้อนี้ได้ คือเขามีเบื้องลึกเบื้องหลังคือแนวใดเฮาก็ได้เห็นแล้ว มีการประกวดฮ้องเพลงอยู่ในโรงเรียน แล้วก็ออกไปประกวดระหว่างโรงเรียนต่อโรงเรียน ตำบลต่อตำบล แล้วก็ออกมาประกวดในช่วงจังหวัดต่อจังหวัด แล้วก็ระดับภาค จนชนะได้รางวัล แล้วก็ได้ออกไปสู่หน้าทีวีตั้งแต่ยังอายุน้อยๆเลย แล้วพิธีกรถามคำแรก อนาคตอยากเฮ็ดหยัง อยากเป็นแนวใด ตอบคำนั้นเลยว่าอยากมีวงเป็นของตนเอง จากเด็กหญิงบ้านๆในมื้อนั้น เฮ็ดให้หมอลำแห่งวงการหมอลำไทยสั่นสะท้านในมื้อนี้ คืออุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพงนั่นเอง ลาวเฮ็ดตามคำเว้าของลาวมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้เป็นระยะเกือบ 10 ปี ตบมือให้แหม เฮาอายุส่ำนี้นะ คำเว้าของเฮานะ เฮายังบ่สามารถเฮ็ดให้มันประสบผลสำเร็จได้ แต่อุ๋งอิ๋งของพวกเฮาเฮ็ดได้ นี่คือความสามารถพิเศษ นี่คือความตั้งใจ ความมุ่งมั่น มานะอดทนเนาะ คลิปนี้มาตอบคอมเมนต์และเฮ็ดตามคอมเมนต์ที่ขอละเด้อ ไผมักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจบ่าวลาวแหน่ ถ้าไผมีคำตำหนิติเตือน หรืออยากให้เจบ่าวลาวเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งก็เข้ามาคอมเมนต์เจบ่าวลาวหลายๆ จะคอยตอบคำถามและเอาไปเฮ็ดหาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมพอใจเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ สบายดี